เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ คุณแม่ผมในฐานะผู้นำทรัพย์ไปจำนองเพื่อเป็นประกันหนี้ ต้องทำอย่างไรบ้าง เมื่อได้รับจดหมายทวงหนี้และบอกกล่าวบังคับจำนองจากธนาคารเจ้าหนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ได้รับมาวันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าในภาวะแบบนี้คำถามแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นฝนเองก็นอกจากตอบคำถามเบื้องต้นไปแล้ว ก็เลยอยากที่จะอัดคลิปเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของวิธีการในการแก้ไขปัญหานะคะ วันนี้ฝนจึงอยากจะสรุปเป็นสัก ห้า ข้อสำคัญที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคะ หนึ่ง ต้องตั้งสติเพื่อไปคุยกับลูกหนี้นะคะ ก็ไปพูดคุยกับลูกหนี้ว่านี่แหละตามที่ได้รับจดหมายมา คุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา ให้กันยังไงบ้าง ซึ่งถ้า ทางลูกหนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ผ่อนชำระให้เราสบายใจได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเราก็ต้องติดตามด้วยเหมือนกันว่าเขาสามารถที่จะทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็สามารถที่จะผ่อนกับธนาคารได้หรือเปล่า แต่ถ้า ลูกหนี้บอกว่ายังไงเสียด้วยสภาวะด้วยเศรษฐกิจอะไรพวกนี้เขาไม่มีความตั้งใจเลยที่จะให้เกิดเหตุการณ์นี้ แต่ตอนนี้คือเขาไม่ไหวจริงๆ เขาไม่สามารถจริงๆ ก็ให้หันหน้าเข้าหากันแล้วพูดจากันดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะไปกล่าวโทษหรือว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันมันมันมันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ดังนั้นขอให้ตั้งสติแล้วก็พูดคุยกับลูกหนี้บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่ทำได้ เพราะเมื่อเรารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสถานการณ์มันเป็นยังไง เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้มันลุล่วงถูกต้องไปได้ แต่ถ้าแนวทางออกมาว่าไม่สามารถจริงๆช่วงนี้ก็ขอให้เรานั้นเนี่ย กลับมาแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองก่อน ด้วย ข้อที่สองนะคะก็คือว่า กลับไปดูว่าสัญญาจำนองที่คุณแม่ทำไว้นั้นเนี่ยทำขึ้นเมื่อไหร่ เพราะกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันจำนองนั้นเนี่ยมีการแก้ไขเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และฉบับที่เป็นการแก้ไขที่เห็นว่าเป็นคุณกับผู้จำนองนั้นเนี่ยก็คือมีการแก้ไขเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สาระก็คือบอกว่า ถ้ากรณีที่จำนองที่ไม่ใช่ผู้กู้ และถ้าเป็นนิติบุคคลผู้จำนองก็คือไม่ใช่กรรมการที่บริหารนิติบุคคลนะคะ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกมาจำนองเพื่อเป็นประกันหนี้ของ ผู้กู้เนี่ย เมื่อขายทรัพย์ซึ่งจำนองได้แล้วเนี่ยหากยังไม่พอชำระหนี้ ผู้จำนองก็เป็นการหลุดพ้นจากหนี้นั้น แล้วก็กฎหมายก็บัญญัติต่อไปว่าถ้าข้อกำหนดใดๆที่บัญญัติให้ผู้จำนองต้องรับผิดเกินกว่าหนี้ที่จำนอง ข้อตกลงนั้นน่ะคือเป็นโมฆะใช้ไม่ได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กฎหมายก็บัญญัติไว้แล้วนะคะว่าไม่ให้จำนองนั้นรับผิดชอบเกินหนี้ที่จำนอง แต่ก็มีการบันทึกต่อท้ายสัญญาจำนองว่าหากบังคับจำนองแล้วไม่พอชำระหนี้ ผู้จำนองจะต้องร่วมชดใช้หนี้จนกว่าจะครบ ซึ่งส่งผลให้ที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะจำนองกันเท่าไหร่เนี่ยผู้จำนองก็ต้องร่วมรับผิดจนกว่าจะชำระหนี้ครบถ้วนเพราะมีบันทึกตามข้อตกลงนี้ แต่เมื่อกฎหมายแก้ใหม่กฎหมายบัญญัติได้ชัดเจนเลยว่าถ้ามีบันทึกในลักษณะที่ผู้จำนองต้องรับผิดเกินกว่าหนี้จำนองเนี่ยข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะนะคะ ก็ไปดูก่อน เพราะถ้าเป็นการจำนองตามกฎหมายใหม่นั่นหมายความว่าให้ทำใจไปเลยว่า สิ่งที่เราสูญเสียมากที่สุดก็คือทรัพย์ที่เราไปจำนองไว้ โดยที่ถ้าขายแล้วไม่พอชำระหนี้เราไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้สินอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปในข้อที่สามนะคะ ไปดูว่าวงเงินที่จำนองนั้นเนี่ยจำนองไว้ในวงเงินเท่าไหร่ สมมุตินะคะ สมมุติว่า ผู้กู้กู้เงินสิบล้านบาท แล้วฝนเนี่ยนำทรัพย์ไปจำนอง แต่ว่าจำนองเป็นประกันหนี้เพียงแค่ห้าล้านบาท ดังนั้นเมื่อฝนได้รับจดหมายบอกกล่าวทวงหนี้บังคับจำนองเนี่ย ฝนมีหน้าที่ต้องชำระหนี้เพียงแค่ห้าล้านบาท พร้อมกับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นที่ลูกหนี้ผิดนัดนะคะ วิธีการนี้ก็คือว่าลองดูซิว่าเราสามารถที่จะ มีเงินห้าล้านไปเพื่อที่จะไถ่ถอนจำนองออกมาได้ไหม หรือถ้าไม่มีเงินสดห้าล้านมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ก็ลองดูว่า เอ๊ะ ตัวเราเองหมายถึงผู้จำนองอะนะคะ มีศักยภาพในการกู้เงินห้าล้าน หรือว่าลูกหลานของเรามีศักยภาพในการกู้เงินห้าล้านไหม ถ้ามีก็จะได้กู้แล้วก็เพื่อที่จะมาไถ่ถอนทรัพย์แปลงนี้ แล้วก็ทรัพย์แปลงนี้ไปจำนองเงินกู้ห้าล้านนั้นใหม่ ถามว่า เฮ้ย ทำทำไม คือถ้าเราไม่มีเงินก้อนเพื่อที่จะไปชำระเขาทั้งจำนวน อย่างน้อยถ้าไปกู้ใหม่เพื่อที่จะมาจ่ายหนี้เดิม แล้วก็เอาที่ดินแปลงนี้เนี่ยไปจำนอง ก็ยังสามารถที่จะผ่อนชำระหนี้กันเป็นรายเดือนได้นะคะ คือ คือพูดง่ายๆคือเป็นการซื้อเวลาเพื่อที่จะไม่ให้ทรัพย์แปลงนี้ ถ้ามันมีคุณค่าทางจิตใจหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัย คือเรายังมีความสามารถที่จะขวนขวายในการรักษามันได้ก็วิธีการนี้ก็สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้เหมือนกัน หรือถ้าสมมุติว่า ไม่สามารถที่จะกู้ได้ ไม่สามารถที่จะมีเงินสดไปปิดได้ ทำอะไรไม่ได้ ก็เข้าสู่ขั้นที่สี่นะคะ เมื่อเจ้าหนี้เขาฟ้องลูกหนี้แล้วก็ฟ้องเราในฐานะผู้จำนองนะคะ ต้องเข้าไปดูในคดีว่าเขาเรียกร้องให้เราเนี่ยชำระหนี้เท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติในส่วนนี้เนี่ยทางเจ้าหนี้ก็จะจะมีความรัดกุมในระดับหนึ่ง แล้วก็ทางผู้พิพากษาก็จะ ตรวจทานในเรื่องของการขอท้ายคำฟ้องแล้วก็ตามสัญญาว่าถูกต้องครบถ้วนไหมแต่อย่างไรก็ตามเราเองในฐานะที่มีส่วนได้เสียนะคะเป็นผู้จำนองทรัพย์ก็เข้าไปดูด้วยแล้วก็ดูว่าตกลงแล้วเนี่ยทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาร้องขอให้เรารับร่วมรับผิดในหนี้ที่เราเป็นผู้จำนองนั้นเนี่ยเต็มวงเงินตามหนี้หรือเพียงแค่ตามวงเงินที่จำนองเพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรารับผิดเพียงแค่วงเงินที่จำนองดังนั้นถ้ามันมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเราก็สามารถที่จะโต้แย้งหรือว่ายื่นคำให้การไปในกรณีนี้ได้ค่ะ และต่อไปข้อที่ห้านะคะถ้าสมมุติว่า มันมีการขายทอดตลาดทรัพย์สินไป ภายใต้เงื่อนไขเดิมนะคะว่าเราจำนองเพียงแค่ห้าล้านแล้วปรากฏว่าที่ของเราเนี่ยมันมีมูลค่าสูงดันขายไปได้สักแปดล้าน นั่นหมายความว่า เจ้าหนี้สามารถที่จะ เอาเงินจากการขายทอดตลาดของเรานะคะจากวงเงินจำนองเพียงแค่ห้าล้านพร้อมดอกเบี้ยส่วนเงินที่เหลือนั้นต้องคืนให้กับ ผู้จำนองนะคะแม้ว่าหนี้ของลูกหนี้จะยังมีอยู่ก็ตามแต่อย่าลืมนะคะว่าเราในฐานะผู้จำนองนั้นจำนองเป็นประกันหนี้เพียงแค่ห้าล้านบาทไม่ได้ประกันหนี้ทั้งหมดแต่ที่พูดถึงทั้งหมดก็คือต้องเป็นสัญญาจำนองที่ทำหลังจาก สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะแต่ถ้าเป็นสัญญาจำนองที่ทำก่อนหน้านี้และมีบันทึกข้อตกลงท้ายสัญญาจำนองว่าหากบังคับจำนองแล้วไม่พอชำระหนี้ผู้จำนองยินดีที่จะร่วมรับผิดกับลูกหนี้จนกว่าจะครบถ้วนถ้าเป็นกรณีนี้ถ้าหากเจ้าหนี้ยังไม่ได้รับชำระหนี้ครบจำนวนก็ไม่สามารถที่จะคืนเนื่องจากว่าขายทรัพย์จำนองนั้นได้นะคะในสภาวะแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือการแก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ฝนเองก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้แม้จะเป็นหนี้ส่วนบุคคลหนี้ธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของการบังคับจำนองกฎหมายล้มละลายหลายคลิปด้วยกันนะคะถ้าฟังดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์เพราะฝนก็เชื่อว่าการแบ่งปันที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการแบ่งปันความรู้ให้แก่กันความรู้คือวัคซีนชั้นดีในการสร้างภูมิคุ้มกันในการแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องบนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ สวัสดีค่ะ